สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาก็สิพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ โอ้โห ฮ้อนๆ เลยครับผม ซุป เฮาก็สิมากินกับบักพริกสดนะครับ นี่เห็นบ่ ขออนุญาตวางบักพริกหน่วยเลยครับ แล้วมีผักกาดนะครับ หัวผักกาดขาว มาซิมคำแรกก่อนครับ มา มากินกับข้าวนำกันครับ มา มากินข้าวนำกันครับผม กะปิ ต้วยบักพริกลงไป อุ้ย เนี่ย นี่ครับ แล้วก็ตาม แซ่บ ผักกาดขาว ใส่มะระลงไป แซ่บครับ จักสามเม็ด มันบ่ค่อยเผ็ดปานใดครับ เขาให้พริกมาหน่อย เครื่องปรุงมาหน่อย ใส่กะปิลงไป ยำให้มันได้อรรถรสกันครับ ตามด้วยการซดน้ำร้อนๆ ถืกใจครับ โหระพาครับ หวาน ครับ ผักกาด ผักกาดทั้งหัวเลยครับ โหระพาอยากเป็นแมงนะ เด็ดเอา แมงมันดอก นะปลอดสารพิษของแท้ครับ แซ่บ พริกหน่วย ช่วยกับกะปิ ซิกเนเจอร์ของเรา ยำให้มันได้อรรถรสกัน แล้วค่อยซดน้ำร้อนๆ ตาม แซ่บ กากขาว แซ่บ ตีนไก่ ละลายในปากเลยครับ บ่ต้องยำเลย เข้าไปในปากนี่ละลายเลยครับ เปื่อยๆ แซ่บมาก เบิด ผักกาดกินให้มันหมด แบบ สุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ผู้ใดมักให้ผมกินหยังให้เบิ่งนะครับ สามารถรีเควสต์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย